สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนแลงช่วงเข้าครัวจากเยอรมันเนาะค่ะ มาค่ะ มาแกงหน่อไม้ค่ะบัดนี้ นี่จ้า อันนี้เฮาต้มล้างเรียบร้อย นึ่งน้ำเด้อค่ะ เพราะมันบ่ขมค่ะ หน่อไม้หวานค่ะ อ่อนดีดีพี่น้องเอ้ย เห็นนี่ลำเขียวๆ จั่งซี้ บ่แม่นว่าบ่อ่อนเด้อนี่ค่ะ อ่อนเบิดค่ะ สิแกงใส่อันเห็ดเข็มทองเนาะค่ะเนาะ นี่ เห็ดเข็มทองแล้วก็กระดูกหมูจักสามสี่กระดูก เพื่อให้มันนัวเนาะค่ะ แล้วก็สิใส่ผักขาค่ะ นี่ค่ะ ขั้นแรกน้ำยานางนี่ ใส่น้ำยานางกระป๋องเด้อค่ะ อยู่ต่างแดนก็ใส่น้ำยานางกระป๋องค่ะ นี่ล่ะ ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ใบยานางสดมันต้องสั่งเนาะค่ะ เอาเป็นกระป๋องก็ง่ายก็แซ่บคือกันจ้ะ กระดูกหมูใส่ลงไปเลยจ้า หาทัพพีกันจ้ะ พริก 3 เม็ดพอค่ะ แกงหน่อไม้แกงเผ็ดมันบ่แซ่บเด้อจ้ะ พริก 3 เม็ด แล้วก็ตะไคร้จักหน่อย แล้วก็หัวหอมแดงค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือเด้อค่ะ ข้าวเบือบดนี่ล่ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พยายามคนค่ะ มันสิติดหม้อนำเนาะค่ะเนาะ สิปรุงน้ำก่อนใส่หน่อไม้เด้อจ้ะ ชูรสค่ะ 2 ช้อนชาครึ่งนะคะ เกลือจ้า เกลือนี่มันเค็ม เกลือไอโอดีนฝรั่งนี่เค็มคักเลยค่ะ ใส่ต้องระวัง พอค่ะ น้ำปลาร้าจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ 4 ช้อนครึ่งค่ะ จั่งมาซีมเบิ่งเนาะค่ะ ว่ามันสินัวตอนท้ายนะคะ นี่ละจ้า เดี๋ยวให้เดือดจักหน่อยค่ะ จั่งสิใส่หน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ให้กระดูกหมูมันเข้ากับเครื่อง น้ำยานางก่อนค่ะ จั่งสินัวจ้ะ ค่ะ ปิดฝาค่ะ ทางนี้ก็ต้มหน่อไม้อยู่ค่ะนี่ ต้มไว้ถ้ากินกับป่นกับแจ่วจ้ะ ได้หม้อหนึ่งหนึ่งพอดีค่ะ ปิดฝาไว้ เดือดแล้วจ้าบัดนี้มาใส่หน่อไม้เลยค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะคะ อ่อนๆกรอบๆค่ะ หน่อไม้หวานเยอรมันเท่านี้แหละค่ะ สะออนค่ะพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศ หาอยู่หากิน ได้กินหน่อไม้สดๆจั่งซี้มันก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ อีสานในต่างแดน แกงหน่อไม้นี่คันเฮ็ดเผ็ดนี่เสียรสชาติเลยเดะค่ะ ใส่เห็ดเข็มทองลงไปค่ะ เข็มทองมันสิอั่วรั่วใส่กันได้เด้ค่ะพี่น้องกับเห็ดเข็มทองนี่ คักขนาดค่ะ สะอ่อนนำบ่ค่ะพี่น้องหน่อไม้ก็กรอบๆหวานๆรอให้ยุบจักหน่อยจ้า มาเบิ่งบัดนี้ค่ะพี่น้อง ตาแซ่บบ่ค่ะ
คือสิยาก
ใส่เห็ดเข็มทองพุ่นอั่วรั่ว
คน
คนให้ข้าวเบื่อมันนั่น
ผ่าน
บ่ติดก้นหม้อเนาะค่ะเนาะ โอ้ยใส่เห็ดเข็มทองแม่พี่น้องเอ้ยมาอั่วรั่วดีแท้เบิ่งพู้นน่ะ
ต่อเมือง
ชิมรสก่อนค่ะ
ต่อเมือง
ได้ที่ไป
เฮ็ดมันสอนเรื่อยๆเฮ็ด
ขึ้นชื่อว่าหน่อไม้แซ่บเบิดค่ะ ป๊าดมันนัวแท้ มาแซ่บแท้หน่อไม้หวานแหมพี่น้อง พอดีแล้วค่ะบ่ต้องปรุงหยังเลยค่ะรอแต่ใส่ผักขาจ้ะ มาค่ะบัดนี้ มา พี่น้องมาเบิ่ง แซ่บคักเลยค่ะ ใส่ผักขาลงไปแล้วค่ะซิมรสพอดีแล้วค่ะเนาะค่ะเนาะ ซิมรสพอดีแล้วลูกโดดก็ใส่ไปประมาณ 6-7 เม็ดนี่ล่ะค่ะห่าลูกกินนำมันสิเผ็ดเนาะค่ะ
มันไม่ได้
หอมขนาดพี่น้องเอ้ย
ใหญ่ๆมัน
สุดยอดเลยจ้ะโอ้เจเดนปิดเด้ ให้มาม่าอันนี้เสร็จก่อน นี่ค่ะตำแจ่วส้มไว้แล้วค่ะนี่แจ่วส้มพริกสดแล้วจ้ะเนาะแจ่วส้มพริกสดใส่บีบักนาวใส่ค่ะน้ำปลาใส่ชูรสใส่ค่ะกินกับแกงหน่อไม้อันนี้แกงหน่อไม้แบบบ่เผ็ดค่ะ
Aufräumen
โอ้ยแซ่บขนาดค่ะพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะทั้งไก่ทั้งไก่กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อค่ะเด้อใส่เห็ดเข็มทองพุ่นน่ะ
Manchmal.
อ้วรั่วอยู่ค่ะบางพื้นที่มันก็สิบ่ใส่กระดูกหมูเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้ใส่เพื่อความนัวเพิ่มขึ้นอีกค่ะ อู้ยพุ่นน่ะมาเด้อค่ะ บาเทศใจ น่าอร่อยไหมเจเดนก็กินได้นะนี่ลูก ไม่เผ็ด พุ่นน่ะพี่น้องหน่อไม้หวานอ้วรั่ว เห็นจังซี่นี่มันบ่อันเห็นจังซี่นี่บ่แม่นหยาบเด้อค่ะนี่เห็นจังซี่กรอบขนาดค่ะ ปิดเตาเลยค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยนัวเลยเนาะค่ะ พี่น้อง ขา
ของละดอกสองดอก
หอมๆคันมีผักกะแยงแฮ่งแซ่บค่ะแล้วแต่คนมักเนาะค่ะผักอีตู่ก็มีค่ะแต่มันบ่ทันใหญ่เนาะค่ะเนาะ ซื้อผักขามามัดหนึ่งค่ะจากร้านเอเชียนี่ค่ะ ปิดเตาแล้วค่ะ มาเด้อจ้ากินนำกันทุกๆท่านอยู่ทางไกลทางไกลก็ได้ แซ่บๆนำกันค่ะ ผมปิดเตาแล้วค่ะยังเดือดอยู่เด้ ค่ะ อันนี้ก็ต้มไว้ค่ะนี่ กำลังสิเปื่อยแล้วล่ะค่ะนี่ หอมขนาดค่ะต้มก็ใส่เกลือจักหน่อยจ้ะ หยอเกลือลงไปจักหน่อยให้มันเปื่อยๆหวานดีดีพี่น้องเอ้ย หวานแซ่บค่ะหน่อไม้ฝรั่งก็ได้ หน่อไม้อยู่ต่างมาเกิดอยู่ต่างประเทศก็ได้ก็หวานแซ่บคือจังอยู่หน่อไม้บ้านเฮาแหละจ้ะ ไปค่ะคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะขอให้พี่น้อง เจริญอาหารนำกันเด้อค่ะขอบคุณหลายๆทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเนาะขอบคุณจาก ทุกๆกำลังใจค่ะขอบคุณหลายๆค่ะบ๊ายบายค่ะไปเบิ่งตอนคลิปกินนะคะ